สวัสดีทุกคน ซาเล้ง ซาเล้งมาแล้วจ้า เปมเปม
ข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์และมหาเทพแห่งการพยากรณ์ ขอจงลงมาสถิตอยู่ในไพ่แห่งการพยากรณ์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของมหาชน ขอถามครูบาอาจารย์และมหาเทพท่านผู้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนที่เกิดวันเสาร์ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567
การดูดวงไพ่พยากรณ์นั้น เป็นไปตามหลักตรรกศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องความน่าจะเป็น เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามที่ไพ่พยากรณ์จะเป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟัง ได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวงหรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิตและตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า
ไพ่หกเหรียญทองปรากฏในตำแหน่งที่ 1 หมายความว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี หรือหน้าใหญ่ใจโตเกินไป ทำให้ไม่มีเงินเหลือเก็บ หรือมีเรื่องเดือดร้อนด้านการเงินบ้างเล็กน้อย เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เห็นใครมีความเดือดร้อนเป็นไม่ได้ ถึงจะช่วยอะไรได้ไม่มาก คุณจะต้องช่วยสักหน่อยก็ยังดี ถ้าเกี่ยวกับนิสัย เป็นคนตรงๆ ง่ายๆ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนัก ไพ่เดอะซันปรากฏในตำแหน่งที่ 2 หมายความว่าในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม มักจะไม่มีอุปสรรค การงานราบรื่น จะมีชื่อเสียงในภายหน้า ถ้าทำงานเกี่ยวกับแวดวงบันเทิง จะมีคนสนับสนุน ช่วยให้ประสบความสำเร็จ ไพ่หกดาบปรากฏในตำแหน่งที่ 3 หมายความว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ คุณอาจจะได้มีโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแถวชายทะเลกับครอบครัว ในกรณีนี้น่าจะได้ไปกันหลายคน เพราะต่างก็เบื่อกับการทำงานหรือการเรียนของตัวเองอย่างเต็มที ซึ่งอาจจะรวมถึงญาติผู้ใหญ่ของคุณด้วย ไพ่เก้าคทาไม้เท้าปรากฏในตำแหน่งที่ 4 หมายความว่าแฟนของคุณเป็นคนที่เบื่องานง่าย ทำไปไม่เท่าไหร่ก็คิดอยากจะย้ายงานอีกแล้ว จนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะหางานอะไรที่จะเหมาะกับแฟนของคุณ เขาถึงจะทำอยู่ได้นานๆ แต่ไม่มีงานไหนที่เขาจะอดทนทำได้นานๆ หรอก ได้แค่ปลอบใจให้เขาทำงานต่อไป ก็คงทั้งปลอบทั้งขู่นั่นแหละ ส่วนจะเอาเรื่องอะไรมาขู่ก็เป็นเรื่องของคุณ ต้องเคี่ยวเข็ญมากๆ หน่อย เดี๋ยวก็ดีไปเอง แต่ก็ต้องใจเย็นๆ หน่อย ไพ่เดอะทาวเวอร์ปรากฏในตำแหน่งที่ 5 หมายความว่าลูกน้องทำอะไรก็ไม่ค่อยจะถูกใจคุณ หรือไม่บางทีก็คุณเองนั่นแหละที่ไปดุด่าเขาโดยไม่มีเหตุผล ต้องเตือนสติตัวเองด้วย และบางครั้งก็ต้องปล่อยวางซะบ้าง จะให้ใครทำอะไรให้ถูกใจเราไปหมดซะทุกอย่าง มันเป็นไปไม่ได้หรอก เอาแค่ว่าไม่เกิดความเสียหายก็พอแล้ว ถ้าเป็นลูก คุณก็ต้องระวังว่าจะได้เฆี่ยนตีกันบ้าง เพราะเด็กมันยั่ว หรือถ้าทำนายเรื่องที่ผ่านมา คุณก็อาจจะเชิญลูกน้องของคุณออกจากงานไปเรียบร้อยแล้ว หรือมีอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับรถยนต์ หรือบางคนจอดรถไว้เฉยๆ ก็ยังมีรถมาชนก็มี ไพ่สองเหรียญทองปรากฏในตำแหน่งที่ 6 หมายความว่าคุณต้องเตรียมรับกับปัญหาด้านการเงินที่จะมาถึง ต้องใช้จ่ายให้ประหยัดที่สุด และเตรียมเงินสำรองเผื่อไว้วันข้างหน้าด้วย เพราะคุณอาจจะหมุนเงินไม่ทัน หรือไม่มีเงินพอที่จะใช้จ่าย ใครที่ไม่เคยอยู่ในสภาพเช่นนั้น ไม่รู้หรอกว่ามันเลวร้ายขนาดไหน ไพ่เทมเพอเรนซ์ปรากฏในตำแหน่งที่ 7 หมายความว่าคุณไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ไม่ว่าจะเกี่ยวกับบ้านเรือน หรือหน้าที่การงาน แต่ในเมื่อมันจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง คุณก็ควรจะต้องทำใจว่า อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ เพื่ออนาคตวันข้างหน้า ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป ตราบใดที่ยังต้องทำงานเพื่อเงินอยู่ บางครั้งคุณก็กำหนดเองไม่ได้ เพราะต้องแล้วแต่สถานการณ์ หรือว่าเจ้านายเขาจะให้คุณไปอยู่ที่ไหน เพื่อความเจริญก้าวหน้าของหน้าที่การงาน ยิ่งถ้าเป็นงานราชการ ก็ยิ่งต้องทำใจ และเตรียมใจไว้ล่วงหน้า ไพ่ 10 คทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่ 8 หมายความว่าในช่วงที่ผ่านมา คุณอาจจะนั่งตบยุง รองานเป็นเวลานานแล้ว ในช่วงนี้คุณกำลังจะได้งานใหม่ จึงทำให้คุณมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานนี้ให้ดียิ่งๆ ขึ้นไป จึงทุ่มเทให้งานนี้อย่างมากมาย ไพ่เดอะเลิฟเวอร์ปรากฏในตำแหน่งที่ 9 หมายความว่าคุณอยากจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ อยากให้มีใครสักคน หรือหลายคนมารุมรัก เพราะรู้สึกเอาเองว่ามันจะเพิ่มชีวิตชีวาให้กับคุณ มันเป็นความปรารถนาที่อยู่ภายในใจของคุณ แต่ว่าความเป็นจริง คุณเป็นคนที่จีบใครไม่เป็น แล้วยังแถมเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์อีกด้วย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่สวยอย่างมีศีล และงามตามธรรมชาติ คุณก็จะไม่เป็นสองรองใครเลย ในเรื่องของการมีคู่ครองที่ดี และมีครอบครัวที่อบอุ่น ไพ่อัศวินถือเหรียญทอง ปรากฏในตำแหน่งที่ 10 ในช่วงนี้ คุณประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว เรื่องที่เกี่ยวกับธุรกิจการงานและการเงิน ขอให้มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการทำงานต่อไป ก็จะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น ถ้าทำนายเรื่องการเงิน ในช่วงนี้คุณก็จะมีเงินหมุนเวียน พอที่จะใช้จ่ายได้อย่างสบาย โดยไม่ต้องกังวลใจ ถ้าถามแบบเสี่ยงทาย ก็หมายความว่าคุณโชคดี จะประสบความสำเร็จทุกประการ ถ้าถามเรื่องความรัก ดูจะไม่ดีสักเท่าไหร่ เพราะเป็นความรักที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียว คนที่เป็นผู้ให้ก็จะเป็นฝ่ายให้ตลอด คนที่เป็นผู้รับก็รับอย่างเดียว โดยไม่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาให้มาสักเท่าไหร่ ควรพิจารณาว่าตนเองอยู่ฝ่ายใด ถ้าเป็นฝ่ายให้ ก็ให้รู้ว่าเขาไม่ได้ให้คะแนนความรักเพิ่มเติมแต่อย่างใด ก็คิดเอาเองว่าควรจะให้ต่อไปไหม แต่ถ้าเป็นฝ่ายรับ ก็ควรมองเห็นความทุ่มเทของอีกฝ่ายบ้าง หากไม่คิดจะสานสัมพันธ์ ก็ควรปฏิเสธไปเสียบ้าง ส่วนคนที่มีคู่แล้ว มีปัญหาไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ไม่นานก็จะกลับมาคืนดีกัน ถ้าถามเรื่องหน้าที่การงาน มักจะมีปัญหาส่วนตัว จนไม่เป็นอันทำงาน งานธุรกิจส่วนตัวก็พอเลี้ยงตัวได้ กำไรไม่มากมาย แต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุน หากเป็นลูกจ้าง คุณจะได้รับความเอ็นดูจากคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า หากเป็นผู้น้อย ก็จะได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ ได้รับการผลักดันให้ไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือได้รับผลตอบแทนเพิ่มเติม แต่ถ้าหากเป็นเจ้าคนนายคน ในช่วงนี้ลูกน้องจะมาขอพึ่งพิง หรืออาจจะสร้างปัญหาให้ลำบากใจอยู่บ่อยๆ ถ้าถามเรื่องการเงิน ในช่วงนี้คุณจะไม่มีเงินเหลือเก็บ ถึงหามาได้มาก ก็จะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไป โดยเป็นการช่วยเหลือแบบที่ไม่ได้อะไรตอบแทน ในทางกลับกัน หากต้องการความช่วยเหลือ คุณจะหาคนพึ่งพาได้ยาก เพราะฉะนั้นหากมีเงินก็ควรเก็บออมไว้ ใช้ในยามที่ขัดสนด้วย ถ้าเป็นผู้น้อย หรือยังต้องพึ่งพาผู้อื่นอยู่ ช่วงนี้คุณจะโชคดี มีแนวโน้มที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นการให้โดยเสน่หา หรือได้ลาภลอยจากผู้ใจบุญ มีโอกาสได้เงินฟรีจากทางใดทางหนึ่ง แต่ก็จะถูกรบกวนจากญาติพี่น้อง หรืออีกความหมายหนึ่ง การกู้ยืมเพื่อการลงทุน เจรจากู้แบงก์ บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ หรือบางกรณี ถ้าถูกยืมไป ก็จะมีคนเอามาคืน ถ้าไม่ยืมเขา เขาก็ยืมเรา ถ้าถามเรื่องลูกน้องบริวาร ลูกน้องทำอะไรก็ไม่ค่อยจะถูกใจคุณ หรือไม่บางทีก็คุณเองนั่นแหละที่ไปดุด่าเขา โดยไม่มีเหตุผล ก็ต้องเตือนสติตัวเองด้วย และบางครั้งก็ต้องปล่อยวางซะบ้าง ถ้าถามเรื่องลูก คุณก็ต้องระวังว่าจะได้เฆี่ยนตีกันบ้าง เพราะเด็กมันยั่ว ถ้าถามเรื่องสุขภาพในช่วงนี้ สุขภาพจะไม่เป็นปัญหาให้กังวลใจ ร่างกายแข็งแรงดี แต่ก็อย่าวางใจมาก หากเจ็บไข้ได้ป่วย นิดๆหน่อยๆ ก็อย่าได้นิ่งนอนใจ เพราะอาจจะเป็นปัญหาสะสมในระยะยาว ถ้าถามเรื่องอาชีพที่ถูกโฉลก ได้แก่ พนักงานทั่วไป พนักงานขายของ ค้าขาย สรุปว่าโดยรวมแล้ว สถานการณ์ของคุณค่อนข้างดีอยู่มาก ควรระมัดระวังการใช้จ่าย อย่าเชื่อคนง่าย รวมทั้งต้องทำใจแข็งกับคนที่เข้ามายืมเงิน
ในความโชคดีให้จงระวังโชคร้าย ในความโชคร้ายอาจจะมีโชคดี เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ